ตูนสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับ น้องการ์ตูนนะฮะ มีน้องสาวแล้วนะครับ นี่ชื่อน้องอะไร
กาตี้
น้องกาตี้นะครับ ตอนนี้ตื่นนอนแล้วการ์ตูน ตอนนี้นะฮะ น้องกาตี้นะครับท่าทางจะหิวนมแล้วการ์ตูน เดี๋ยววันนี้นะครับป๊าป๊านะจะให้การ์ตูนนะครับ ชงนมแล้วก็ป้อนนมน้องนะโอเคไหมน้องใหม่สมาชิกของเรานะครับเพิ่งเกิดได้มากี่วันตูน เกิดมากี่วันนะ
สี่ห้าวันแล้ว
ห้าวันแล้วนะครับ นี่ยังตัวแดงๆอยู่เลยนะกาตี้เนี่ย ยังหลับทั้งวันตื่นมาเดี๋ยวก็กินเลยนะครับ นี่สวัสดีกาตี้ ไปตูนน้องหิวนมแล้วเดี๋ยวเราไปชงนมกันดีกว่า อ่ะอ่ะกากาตี้รออยู่นี่ก่อนนะคะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวแม่โบจะสอนการ์ตูนนะครับ ชงนมน้องนะครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มี
อุปกรณ์
น้ำ
อ้าว
มีอะไรบ้างอะ
มีน้ำร้อน เอ้ยน้ำ
มี
น้ำต้มสุก
น้ำต้มสุก
แล้วก็ น้ำร้อน
น้ำร้อน
น้ำซุปน้ำร้อน
แล้วก็อันนี้
ขนม
ขวดนม
น้ำที่ขาดไม่ได้คือนี่นมนะครับ น้องกาตี้นะครับ กินนมยี่ห้อนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Nestle
ฮะ
N A N นะ
แนน
เน้น
เนสเล่แนน
Nestle Nan นะครับ
เพราะว่าอะไรทำไมถึงน้องยังกินนมนี้อยู่
มาเดี๋ยวเรามาดู
เพราะว่า
รู้สึกว่านมนี้นะ จะมีจะมีเขาเรียกว่าจะมีแบบสารต้านภูมิแพ้ด้วยนะครับ อืม
ราคาเลยแพงเลยเนาะ
ราคาแพงอยู่นะฮะ อยากได้สปอนเซอร์จังเลยเนาะ
จะหมดแล้วนะคะ
เพราะว่า
จะหมดแล้วนะครับ
เพราะว่าอะไรแม่ไม่มีน้ำนม
นี่ซื้อมาแล้ว
นี่มีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชงนมกันดีกว่าเร็วๆน้องกัตตี้หิวแล้วเร็ว
ร้องร้องแล้ว
เราให้ให้กี่ออนดีตุน
สอง
อันนี้เราจะให้นมน้องกัตตี้สองออนนะครับ
เพราะว่าลำไส้น้องยังเล็กอยู่เนาะ
ยังกินได้ไม่เยอะ กัตตี้ดิ้นใหญ่แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้น้ำร้อนนะคะ
หนึ่ง
ตุนเอานมใส่
นมกี่ช้อนคะ
สองค่ะ
สองออนก็สองช้อนครับ โอ
โอเค
้
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงลูกแป๊บนึงไปแล้ว
เร็ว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 
ใส่อีก
ใส่นมหน่อยปึ๊บมาเก่งมาก
พอแล้วค่ะ อึ๊บ เอาอีกหนึ่งช้อนค่ะ
อีกช้อนหนึ่ง อืม สองช้อนแล้ว
แล้วก็แล้วก็ปิดฝานะคะ
ปิดฝา
อ่ะตุ๊กปิดฝาแล้ว
แล้วทำเวลาครับทำเวลากะตี้หิวแล้ว
แล้วทำไงต่อ
มา
เช็ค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 
เช็คเช็คมาเร็วมาเช็คใกล้ๆเร็ว บอกน้องเร็วใจเย็นๆกะตี้
เช็คยังไงลูกมันจะได้
กาตี้ขาใจเย็นๆลูก อ่า เดี๋ยวแม่โบมาคอย มาคอยกำกับดูน้องการ์ตูนป้อนนมน้องการ์ตี้หน่อย มาช่วยดูหน่อย อันนี้นะครับ ใครมีน้องนะครับ นี่ดูไว้เลย โอ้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 
ได้ยังอ่ะ
นมละลายยังลูก ต้องเขย่าจนกว่านมจะละลาย
เอาแรงๆ
แรงๆ เรามีแรงเท่าไหร่เช็คเลย
เฮ้ยดูปากเขาสิ
เร็วๆเข้า ไหน กาตี้เตรียมจะกินนมแล้วนะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ ได้ยัง
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ เร็วๆทำปากจุ๊บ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 แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวพี่ตูนจะป้อนแล้วนะคะ
อ่ะค่อยๆเดี๋ยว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 แม่ขอสอนก่อน
เดี๋ยวให้แม่นำก่อนค่ะ น้องยังดิ้นอยู่
อืมชื่นใจ
กินยัง
อย่างแป๊บนึง
น้องกะตี้เพิ่งตื่นนะ
อ่าเอาการ์ตูนถือค่ะค่อยๆลูกค่อยๆอ่าบินกินเลยเห็นไหม
เอาแล้ว กินยังน้องกะตี้กินแล้ว นี่ไง ให้ดูใกล้ๆน้องกะตี้กินแล้ว นี่ไงดูดนมใหญ่เลยอ่ะ อร่อยจังเลยนมที่พี่การ์ตูนชงเนี่ย <laughs> นี่น้องกะตี้นี่เพิ่งเกิดใหม่เลยนะ น้องกะตี้ต้องกินนมวันหนึ่งกี่ กี่ กี่ครั้งคะ
แปด
เนาะ วันหนึ่งแปดครั้งนะครับ เฮ้ย โทรศัพท์มา ใครโทรมาตอนนี้นี่
ไม่กินแล้ว
กินอยู่ น้องเขาพักอยู่ไง
เหนื่อย
อือฮึ น้องเหนื่อย อ่ะ กลับไปนะ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ ดูดหน่อย ดูดหน่อย
ไม่ไม่ดู
อืม อ่ะ เอาใหม่ พักก่อน พักก่อน
เหนื่อยเกิน
อ่ะด้วยไหม เหนื่อยไหม ให้น้องดูดใหม่เร็ว ให้น้องดูดใหม่ ดูดใหม่ ดูดค่ะ ดูดค่ะ ดูดไหม ใส่เข้าไปเลย อ่า นั่นแหละ ดูดแล้ว ถุงมือน้องหลุด อืม ดูดแล้ว ดูดแล้ว อือฮึ
นี่จับหูแม่ใส่ถุงมือให้ก่อนนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำไมน้องต้องใส่ถุงมือ
มันหนาวอ่ะ
ถุงมือนี่ใส่ไปเพราะว่าน้องเนี่ยกาตี้เนี่ยเขามีเล็บไงลูก เวลาเขาใส่ เวลาเขามือตวัดไปเนี่ย บางทีอาจจะไปข่วนหน้าน้องไง จนเป็นรอย
กระโดดขึ้นดิกระโดดขึ้น
กระโดดขึ้นนิดนึง อ่า
เมื่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย
เมื่อยไหม เมื่อย <laughs> บอกแล้วนะ การเลี้ยงน้องนี่ไม่ยาก ไม่ การเลี้ยงน้องนี่ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยาก ไม่ยากหรือไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
อันนี้กระโดดขึ้น
กระโดดขึ้นนิดนึง คอยดูนมไว้นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาให้เป็นแม่โบให้มั่งเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรการ์ตูน
ปวดแข
ปวดแขน
น แล้วจะชอบเอามือบ่อยอย่างเงี้ยเลยอ่ะน้องแม่ก็ให้ยกขึ้น
นั่นแหละ เห็นไหมบอกแล้วเลี้ยงน้องนี่ยากเหมือนกันนะ และยิ่งกลางคืนเนี่ยกาตี้ชอบตื่นตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยป๊าป๊าต้องมาคอยให้นมน้อง
คือ เมื่อคืนตื่นนอนนอนกี่โมง
ป๊านอนตีหนึ่งกว่า
หมายถึงน้อง
น้องเหรอ น้องหลับตั้งแต่หัวเรื่อยๆแหละ แต่เขามาตื่นตอนตีสาม
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
กินนม ตีหนึ่งก็ตื่นกินนม
ตีหนึ่งแล้วป๊าก็นอนเสร็จใช่ไหมตีสามตื่นอีกแล้วก็ตื่นตีห้าอีกหนึ่งรอบ
ใช่ น้องเขาจะกินนมทุกๆสามชั่วโมง เข้าใจไหม
ใช่
กินนมทุกๆสามชั่วโมงเลยนะ อือหือ
แปดโมง
นะ เอาเป็นว่านะครับ บอกน้องๆนะ บอกทุกคนนะครับ ใครมีน้องมั่งก็กดถูกใจให้ด้วยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวภารกิจนี้ ถือว่าสำเร็จแล้วกัน
โอเค
การ์ตูนป้อนนมน้องสำเร็จ เดี๋ยว เราจะมีภารกิจให้การ์ตูนเลี้ยงน้องเรื่อยๆนะครับ
ใช่
ชอบไหม
ใช่
แต่ที่ยากสุดอาบน้ำไหม
โอ้ไม่เอา
<laughs> อาบน้ำนี่ไม่ได้นะครับ ต้องรอให้กาตี้เขาแข็งแรงก่อนนะ โอเค งั้นคลิปนี้นะครับ
ต้องโตต้องโตเท่าน้องไอดี
ถ้า ฮะ ต้องโตก่อนเนาะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ น้องกาตี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย กินนมให้อร่อย บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบาย <laughs>